พูดถึงภาคใต้คุณผู้ชมนึกถึงพี่ๆทหารชายแดนใต้ก็อยากจะส่งกำลังใจเป็นกำลังใจไปให้พี่ๆนะคะแต่ว่าเราจะพาไปดูคลิปน่ารักน่ารักคลิปนี้ที่พี่ๆทหารชายแดนภาคใต้เนี่ยเขามีน้ำจิตน้ำใจในการจะช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตนั้นมีค่าเสมอค่ะ
โอ้ ครับ หือ เออ
ไม่ว่าจะต้องเสี่ยงภัยแค่ไหนก็ตามพี่ๆเขาก็จะเอามือล้วงลงไปในซอกถนนแล้วคีบลูกเจี๊ยบขึ้นมาค่ะ
สุดยอด
สุดยอดจริงๆขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกเจี๊ยบทั้งหลายนะปลอดภัยแล้วนะจ๊ะเรื่องราวความน่ารักนี้นะคะโพสต์เอาไว้ในแอปพลิเคชัน TikTok นะของพี่พลทหารคนหนึ่งพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้บอกว่าแม่ไก่ก้าวผ่านแต่ เจ้าลูกก้าวไม่ผ่านจ้า พี่พลทหารเขาก็ติดแฮชแท็กเอาไว้นะพลทหารสามจังหวัดชายแดนใต้นี่เป็นคลิปที่พี่ๆทหารกำลังช่วยเหลือน้องลูกเจี๊ยบที่ตกลงไปในช่องเล็กๆระหว่างพื้นถนนในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
อืม
คุณนึกออกใช่ไหมบนถนนน่ะ
ครับ
มันจะมีรอยต่อแบบเนี้ย
ครับ
ระหว่างถนนนิดนึงระหว่างที่พี่ๆทหารพยายามจะช่วยลูกเจี๊ยบแม่ไก่ก็พยายามทำอะไรรู้ไหมคะ
ทำไร
ไล่จิกพี่ๆทหาร
อ้าว โถ
คือแม่ไก่เนี่ยมันมาแบบนี้เพราะว่ามันก็เป็นห่วงลูกๆไงกลัวใครจะมาทำอันตรายลูกใช่ไหมคะกลัวลูกๆถูกทำร้ายสุดท้ายพี่ๆทหารก็ต้องโอ้โหเสียสละในการช่วยเอามือเนี่ยล้วงลงไปแล้วก็
เออ อืม
หยิบเจ้าลูกเจี๊ยบทั้งหมดห้าตัวขึ้นมาคืนสู่อ้อมอกของแม่ไก่ได้อย่างปลอดภัยดีจ้า
ครับ
ก็เป็นเรื่องราวความน่ารักความมีน้ำใจของพี่ๆทหารชายแดนใต้นะคะขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารชายแดนใต้ทุกนายด้วยนะคะขอให้ปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติแบบยิ่งใหญ่ด้วย
สุดยอดเลยนะ ชีวิตมีค่าจริง